ทักษิณสักการะศาลหลักเมืองเนื่องในวันมหาฤกษ์เช้ามืดก่อนบินเชียงใหม่ ทักษิณสักการะศาลหลักเมืองตอน ห้านาฬิกาสิบเก้านาทีเนื่องในวันมหาฤกษ์ก่อนเดินทางด้วยเครื่องบินส่วนตัวไปจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ สิบสี่ ธันวาคม เวลา ห้านาฬิกาสิบเก้านาทีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนางสาวแพทองธารชินวัตรบุตรสาวและนายปิฎกสุขสวัสดิ์บุตรเขยเดินทางมาสักการะศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครเพื่อความเป็นสิริมงคลและเนื่องในวันมหาฤกษ์โดยนั่งรถเบนซ์สีดำทะเบียนพศหนึ่งสี่หนึ่งสี่กรุงเทพมหานครเข้าศาลหลักเมืองที่บริเวณประตูด้านข้างติดกับกระทรวงกลาโหม โดยวันนี้นายทักษิณแต่งกายด้วยเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีน้ำเงินตามความเชื่อการสีน้ำเงินเสริมดวงเรื่องการงานและทรัพย์สินซึ่งสามารถเดินได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องนั่งวีลแชร์และมีการสวมเฝือกที่คอแต่ไม่มีเฝือกแขน จากนั้นได้เข้าสักการะพระพุทธรูปบนหอพระพุทธรูปและสักการะศาลหลักเมืององค์จำลองศาลหลักเมืององค์จริงก่อนทำพิธีสักการะเทพารักษ์ทั้งห้าบนอาคารเทพารักษ์และเติมน้ำมันตะเกียงพระประจำวันเกิดก่อนเดินทางกลับในเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที โดยได้หันมายกมือรับไหว้สื่อมวลชนที่มารอรายงานข่าวด้วยซึ่งนายทักษิณได้ใช้เวลาในการสักการะในศาลหลักเมืองประมาณ ยี่สิบหก นาทีก่อนจะเดินทางไปขึ้นเครื่องบินส่วนตัวที่ท่าอากาศยานผู้โดยสารส่วนบุคคลหรือ เอ็ม เจ็ด สนามบินดอนเมืองเพื่อเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ไหว้บรรพบุรุษ ขณะที่การรักษาความปลอดภัยโดยรอบพื้นที่ศาลหลักเมืองมีเจ้าหน้าที่ทั้งในและนอกเครื่องแบบจากสถานีตำรวจนครบาล สน.ชนะสงครามมาประจำการพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรมาอำนวยความสะดวก โดยมีรายงานว่าตั้งแต่ช่วงดึกของคืนวันที่ สิบสาม มีนาคมมีทีมงานบางส่วนมาเตรียมโต๊ะเครื่องสักการะไว้ล่วงหน้าโดยจัดเตรียมชุดหมากพลูบุหรี่เมี่ยงใบสีผลไม้เก้าอย่างขนมไทยกุ้งปูทะเลปลาเป็ดไก่หัวหมูและไข่ต้ม อย่างไรก็ตามวันนี้ สิบสาม มีนาคม หกสิบเจ็ด ถือเป็นการปรากฏตัวต่อหน้าสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกหลังจากมีภาพนายทักษิณเดินทางไปไหว้พระที่วัดราชบพิธสถิตมหารามราชวรวิหารโดยไม่ได้สวมเฝือกคอ ขึ้นป้ายรอต้อนรับทักษิณกลับบ้านเรารักรออยู่ ชาวสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ขึ้นป้ายรอต้อนรับทักษิณกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดในรอบ สิบเจ็ด ปี ก่อนที่นายทักษิณชินวัตรจะเดินทางกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดเมืองนอนในวัน สิบสี่ มีนาคมนี้ถือเป็นการกลับบ้านเกิดในรอบ สิบเจ็ด ปีที่ผู้สื่อข่าวจังหวัดเชียงใหม่ได้เดินทางไปยังตลาดสดอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเคยเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของนายทักษิณชินวัตรที่เคยพำนักพักอาศัยอยู่กับครอบครัวนายเลิศชินวัตรที่บริเวณหน้าตลาดสันกำแพงแห่งนี้ได้มีการขึ้นป้ายมีข้อความว่าชาวสันกำแพงยินดีต้อนรับท่านนายกดรทักษิณชินวัตรกลับบ้านเรารักรออยู่ จากการสอบถามแม่ค้าภายในตลาดสดสันกำแพงกล่าวว่าชาวบ้านและพ่อค้าแม่ค้าในตลาดดีใจเป็นอย่างมากที่นายทักษิณจะได้มีโอกาสกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดเมืองนอนอีกครั้งในรอบ สิบเจ็ด ปีซึ่งในอดีตนั้นครอบครัวของนายทักษิณซึ่งมีบ้านพักเปิดเป็นร้านขายกาแฟอยู่ที่หน้าตลาดสันกำแพงนายทักษิณได้พำนักพักอาศัยอยู่กับครอบครัวและวิ่งไปมาช่วยพ่อแม่ขายกาแฟอยู่ที่หน้าตลาดแห่งนี้ชาวบ้านเห็นนายทักษิณมาตั้งแต่เด็กจนกระทั่งท่านไปอยู่เมืองนอกและได้กลับมาอีกครั้งจึงดีใจเป็นอย่างมากอยากให้ท่านทักษิณได้กลับมาเดินมาเยี่ยมชาวบ้านในตลาดอำเภอสันกำแพงด้วย